สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกีฬาดังครับผม โลกโซเชียลตอนนี้ลุกเป็นไฟ เสียงชื่นชมจากแฟนแบดมินตันทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน กับชัยชนะอันสุดเฉียบขาดของชายที่ชื่อว่า วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ครับผม และนี่แหละครับ คือแมตช์ที่ทุกคนทั่วโลกรอคอย ในการแข่งขันแบดมินตันระดับโลก อินโดนีเซียโอเพ่น 2025 รายการระดับซูเปอร์ 1000 ที่จัดขึ้นณสนามประวัติศาสตร์ อิสโตราเซนายัน กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 8 มิถุนายนนี้ และในแมตช์ไฮไลท์ประจำวันนี้ ประเภทชายเดี่ยว รอบ 8 คนสุดท้าย วิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์ มือหนึ่งของโลก และมือวางอันดับ 2 ของรายการจากประเทศไทย ต้องมาเจอกับศัตรูคู่แค้น AlexLanier มือ 8 ของโลกจากฝรั่งเศส ที่สำคัญคือ เจอกันมาก่อนหน้านี้ 3 ครั้ง วิวแพ้ไปถึง 2 แต่ในเกมนี้ครับ วิวมาในฟอร์มใหม่ จัดจ้านกว่าเดิม เดินหน้าบุก ทำลายจังหวะของลานิเย่ได้หมดจด เขาอ่านเกมขาด วางมุมแม่น ตีแรงแต่มีชั้นเชิง และในที่สุดปิดแมตช์ไปแบบเฉียบขาด 2-0 เกม คะแนน 21-12 และ 21-16 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศอย่างสง่างาม และนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดครับ ว่าแชมป์โลก แชมป์เอเชีย มือหนึ่งของโลก พร้อมแล้วที่จะล่าแชมป์ซูเปอร์พันรายการที่ 2 ของปีนี้แบบเต็มตัว ไม่มีใครจะหยุดเขาได้อีกต่อไป เอาละครับ อย่ารอช้าไปดูกันเลยครับว่าแฟนแบดมินตันทั่วโลกพูดถึงวิวว่ายังไงกันบ้าง เริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ ประโยคเปิดมาก็มาแรงเลยทีเดียว รอย versus World Champion โรอิดปะทะแชมป์โลก เจ้าของคอมเมนต์เปรียบเทียบแบบแสบๆ คันๆ ครับ บอกว่าเจ้ารอย ซึ่งน่าจะหมายถึงผู้เล่นที่เน้นพลังมากเกินไป พอใช้พลังเยอะไปก็ทำให้บุกพลาดบ่อย แถมแก่ก่อนวัยซะอีก แล้วไม่หมดแค่นั้นครับ เขายังเสริมว่านักกีฬาคนนี้เพิ่งอายุแค่ 20 ปี แต่หน้าตาดูไปไกลถึงเลข 3 แล้ว และสุดท้ายเจ้าของคอมเมนต์ยังหันกลับมาแซะแชมป์โลกอย่างกุลวุฒิด้วย บอกว่าดูอวบไปหน่อยจากการกินเยอะ จนหลายๆ จังหวะในเกมช้าไปนิด โอ้โห คอมเมนต์นี้คือแสบใช้ได้เลยครับ มีทั้งประชด ทิ่ม และแอบกัดเบาๆ แบบคนดูรู้ว่าเจ้าของคอมเมนต์ไม่ได้มาเชียร์ใครเป็นพิเศษแน่นอน คอมเมนต์นี้ครับ มาในน้ำเสียงเสียดายแบบสุดๆ ถ้าเขาแสดงทัศนคติแบบนี้ตั้งแต่รอบชิงโอลิมปิกปารีส เหรียญทองน่ะ คงไม่หนีไปไหนแน่นอน โอ้โห ฟังดูแล้วเต็มไปด้วยความคาดหวังนะครับ เจ้าของคอมเมนต์กำลังพูดถึงเขา ซึ่งน่าจะหมายถึงวิว กุลวุฒิ ว่าฟอร์มล่าสุดนี่แหละ ทั้งความมั่นใจ แววตา และความมุ่งมั่น ถ้ามาให้เห็นตอนชิงเหรียญทองที่ปารีสแล้วก็ ทองต้องเป็นของเขาแน่นอน คอมเมนต์ถัดมาครับ เจาะลึกถึงกุญแจสำคัญของชัยชนะในแมตช์นี้เลยทีเดียว หัวใจของแมตช์นี้อยู่ที่การควบคุมหน้าเน็ตของกุลวุฒิครับ เขาไม่ได้พึ่งลูกตบเต็มแรงเยอะเลยนะ แต่มาแนวสมองล้วนๆ ใช้ลูกดัน ลูก drive ลูก tap เล็กๆ ที่วางตำแหน่งเป๊ะๆ คือไม่ได้โชว์พลัง แต่โชว์ชั้นเชิง วางเกมรุกแบบประหยัดแรงแต่กินพื้นที่ เล่นเป็นระบบคุมจังหวะได้หมด นี่แหละครับ วิทยาศาสตร์ของแบดมินตันที่ชื่อว่า KunlavutVitidsarn และมาถึงคอมเมนต์ที่หลายคนอ่านแล้วต้องอมยิ้มเลยครับ As they always say, there's always gonna be an Asian better than you. Unbeatable Vitidsarn เขาว่าไว้ไม่ว่าใครจะเก่งแค่ไหน เดี๋ยวก็จะมีคนเอเชียโผล่มาเก่งกว่าอยู่ดี และตอนนี้ครับ คนนั้นก็คือวิว กุลวุฒิ วิทิตศานต์อย่างไม่ต้องสงสัย Unbeatable หยุดไม่อยู่ ล้มไม่ได้ และยืนหนึ่งแบบสุดจริง ถ้าจะหาคำอธิบายความรู้สึกตอนนี้ คงมีแค่คำเดียวครับ ภูมิใจที่เกิดในเอเชีย และคอมเมนต์นี้ครับ จากแฟนแบดมินตันชาวไทยที่ส่งกำลังใจมาแบบเต็มหัวใจเลย น้องวิว สุดยอด เก่งที่สุด ฉลาดในการทำแต้ม และใจเย็น ฟังแล้วต้องบอกว่า นี่แหละครับคำชื่นชมที่อธิบายตัวตนของกุลวุฒิได้ครบทุกมิติ เก่งแต่ไม่วู่วาม ฉลาดแต่ไม่รีบเร่ง เยือกเย็นแต่แม่นยำในทุกจังหวะ นี่แหละครับ แชมป์โลกของคนไทย และนี่คือคอมเมนต์จากแฟนแบดมินตันชาวญี่ปุ่นครับ ที่พูดออกมาแบบเรียบง่าย แต่แฝงด้วยความประทับใจลึกๆ ถ้าเขาควบคุมเรื่องอาหารได้ เขาจะเก่งไปได้ถึงไหนกันนะ เป็นคำถามที่ฟังดูเหมือนเบา แต่จริงๆ แล้วมันคือคำชมแบบญี่ปุ่นชัดๆ ครับ แปลว่า ตอนนี้เขาก็เก่งมากอยู่แล้ว และถ้าฟิตมากกว่านี้อีกนิด อาจจะไร้เทียมทานเลยก็ว่าได้ คอมเมนต์นี้มาจากแฟนเวียดนามครับ สั้นๆ ง่ายๆ แต่โดนใจ นักกีฬาไทยคนนี้เล่นฉลาดดีนะ พูดไม่เยอะแต่ชมแบบตรงประเด็น ฟอร์มของวิวกุลวุฒิในแมตช์นี้บอกเลยครับว่าไม่ใช่แค่ตบแรง แต่คือการวางเกมด้วยสมองที่แฟนๆ เห็นกันชัด ขอบคุณแฟนเวียดนามที่ส่งใจเชียร์กันด้วยครับ และนี่คือคอมเมนต์จากแฟนแบดมินตันที่อินกับเกมจริง ๆ ครับ มันคือความสุขอย่างแท้จริงที่ได้ดูวิทิตศานต์เล่น What a player! นักกีฬาคนนี้ไม่ใช่แค่เก่ง แต่ทำให้คนดูรู้สึกสนุก รู้สึกมีความหมายทุกจังหวะในเกม และเขายังเสริมด้วยว่า หวังว่าวิวกับ ShiYuqi จะช่วยกันพายุทองของแบดโลกให้กลับมาอีกครั้ง เพราะคอมเมนต์นี้ไม่ใช่แค่ชม แต่มันคือความหวังของแฟนแบดมินตันทั่วโลกครับ คอมเมนต์นี้มองเกมแบบตรงไปตรงมาเลยครับ เห็นได้ชัดว่าวิวเหนื่อยมาก แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเข้ารอบรองชนะเลิศได้แบบไม่ยากเย็นอะไร เจ้าของคอมเมนต์ก็พูดตรงนะครับว่า ผมไม่คิดว่าเขาจะคว้าแชมป์รายการนี้ แต่ก็ปิดท้ายแบบเปิดใจ ในกีฬาอะไรก็เกิดขึ้นได้ นี่แหละครับ ความจริงของเกมกีฬาที่แม้จะเหนื่อย แม้จะไม่สมบูรณ์ แต่ใจนักสู้ยังพาวิวกุลวุฒิไปต่อได้ และคอมเมนต์ต่อมาบอกเลยว่าอารมณ์มันมาเต็มครับ ใครจะหยุดกุลวิทย์ได้กันเนี่ย เขาเก่งเกินไปแล้ว ฟังแล้วรู้เลยว่า คนพิมพ์กำลังตะลึงกับฟอร์มของวิวสุดๆ ตีแม่น วางลูกเฉียบ อ่านเกมขาด มันเลยเกิดคำถามขึ้นกลางหัวใจ จะมีใครหยุดเขาได้จริง ๆ เหรอ จากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาตอบกลับว่า ผมก็รู้สึกว่าวิกเตอร์น่าจะสู้กับวิวได้นะ แม้ข้อความจะดูไม่จบ แต่แฟนๆ หลายคนก็น่าจะเดาได้ว่า เขาหมายถึง ViktorAxelsen หนึ่งในตำนานแห่งวงการแบดมินตันยุโรป และคำถามที่ลอยขึ้นมาในใจแฟนแบดทั่วโลกตอนนี้คือ ถ้าวิกเตอร์ฟอร์มเต็มร้อยจะหยุดกุลวุฒิได้ไหม นี่คือแมตช์ในฝันที่แฟนๆ อยากเห็น ยุโรป vs เอเชีย อดีตแชมป์โลก vs แชมป์โลกคนปัจจุบัน ชาวเน็ตอีกคนเข้ามาเสริมอีกว่า ShiYuqi คือคนเดียวที่ล้มกุลวุฒิได้ในตอนนี้ ฟังแล้วบอกเลยว่า นี่มันคือการประกาศคู่ปรับหมายเลขหนึ่งของแชมป์โลกจากไทยเลยครับ ทั้งสองคนเคยเจอกันมาแล้ว เคยผลัดกันแพ้ชนะ แต่วันนี้แฟนแบดหลายคนเริ่มเชื่อว่าถ้ามีใครสู้กับวิวได้อย่างสูสีที่สุด คนคนนั้นคือShiYuqi และถ้าทั้งคู่ได้เจอกันในรอบชิง บอกเลยครับว่านี่จะเป็นศึกแห่งยุค ระหว่างจีนพบไทย ระหว่างแท็กติกและความนิ่ง และคอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้ครับ มาแบบสั้นๆ ง่ายๆ แต่บอกเลยว่า โดนใจแฟนแบดทั่วโลกแน่นอน ฉันชอบลูกไขว้หลังของเขา บอกเลยว่ามันเทพมาก คู่ต่อสู้งงไปเลย โอ้โห ใครที่ได้ดูจังหวะนั้นคงต้องพยักหน้าพร้อมกันแน่ ๆ ลูกไขว้หลังของวิววิทิตศานต์ ไม่ใช่แค่โชว์สวย แต่มันแม่น มันจังหวะดี และมันมีของจริง
บางครั้งจังหวะมันเร็วมาก จนคู่ต่อสู้ยังไม่รู้ว่าโลกขนไก่ไปอีกฝั่งแล้ว และนี่แหละครับหนึ่งในซิกเนเจอร์ของแชมป์โลกคนนี้ กุลวุฒิ วิทิตศานต์ นักแบดที่ไม่ได้แค่เก่ง แต่มีสไตล์ และทั้งหมดนี้ก็คือเสียงสะท้อนจากแฟนแบดมินตันทั่วโลกครับ จากยุโรปถึงเอเชีย จากแฟนตัวยงไปจนถึงคนดูครั้งแรก ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า วิว กุลวุฒิคือหนึ่งในนักแบดมินตันที่ทั้งฉลาด ทรงพลัง และเล่นได้อย่างมีศิลปะที่สุดในยุคนี้ เขาไม่ได้แค่ตบแรง แต่เขาตบด้วยสมอง เขาไม่ได้แค่ชนะ แต่เขาชนะใจแฟนแบดทั้งโลกไปแล้วครับ และแมตช์ต่อไปจะเป็นอีกบททดสอบว่าแชมป์โลกของเราคนนี้จะก้าวไปคว้าแชมป์ซุปเปอร์พันได้หรือไม่ ถ้าคุณไม่อยากพลาดโมเมนต์สำคัญแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดัง เพราะที่นี่เรารวมทุกแมตช์เด็ด ทุกคอมเมนต์แรง และทุกตำนานไว้ในคลิปเดียว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ